ถ้าว่าคุณเนี่ยกำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Crystal Shop นะครับร้านเติม Robux rate สุดคุ้มนะครับมีทั้งระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เลยนะมีบริการกดผลปีศาจและบริการกด game pass แบบ Blox Fruits kinglegacy และแบบต่างๆนะครับผมมีบริการกดเพจแบบ All Star Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสุ่ม toy code นะครับทางร้านนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมสามารถมาสุ่มมาใช้บริการกันได้เลยนะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เลยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ต่อจากตอนที่แล้วนะซึ่งในคลิปนี้นะครับเราเนี่ยจะไม่ได้มาเล่นเฉยๆนะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ยมันมี challenge อย่างหนึ่งนะครับก็คือห้ามตายนั่นเองนะครับเพราะอะไรเราถึงห้ามตายเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับจะได้รู้นะว่าทำไมถึงห้ามตายโคตร hardcore
ผิดตัวผิดตัว
เอาเหรอ <laughs> มาถึงก็หลอนเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมามาเสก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 ทำไมต้องให้พี่ออกตลอดเลยวะโก้ฮะไม่รู้จักออกเงินบ้างวะเฮ้ย
อ่ะ เอ้ยไม่เป็นไรพี่ผมผมช่วงนี้ผมผมยังทำงานอยู่ไงพี่เออ
เฮ้ย ไปนี่ดีกว่าไปนี่ดีกว่ามารินฟอร์ดก่อนดีกว่า คือคุณผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับเป็น
เฮ้ย
อี พี ที่สองนั่นเองนะครับต่อจากเมื่อวานเลยซึ่งนะครับฝนน่าจะหยุดแล้วแหละนะครับในตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปที่มารินฟอร์ดก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะไปลอง fight กับบอสนะครับแล้วผมเนี่ยจะได้ mastery ในการใช้ skill หนึ่งนั่นเองนะคือตอนนี้ผมไม่มี mastery เลยนะครับมีแค่สามสิบสามขาดอีกแค่เจ็ดเองนะครับโอเคไปไปมารินฟอร์ดเลยละกันวันนี้ก็อยู่กับโก้เหมือนเดิมนะครับเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ <laughs> หัวทอง
ว่าไงน้องสาวว่าไงน้องสาว
เกือบเอาจริงๆโก้เกือบเข้ารหัสนี้ไม่ได้นะครับก็คือแบบไปโรงไปโรงเรียนวันเดียวความจำเสื่อมนะลืมรหัสผ่านนะครับ เฮ้ยโก้ โก้ไม่มีค่าหัวติดว่ะโอ้
เฮ้ยมันเกิดจังวะ
ไม่มีตั้งค่าหัวติดว่ะ เกิดมันเกิดอยู่แล้วอันนี้มันเป็นเซิร์ฟหลักเว้ยเราอยู่กันในเซิร์ฟหลักเข้าใจปะ
เอ้ย
นี่
เฮ้ยพี่ <laughs> เราลืมสิ่งนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมอะไรเราลืมสิ่งนี้ก็
เอาเดี๋ยวเอ๊ะ
ปิดเดี๋ยวพี่ปิดให้เดี๋ยวพี่ปิดให้ไม่ต้องห่วงเอ้ยโก้ให้พี่ปิดดิให้พี่ปิดให้มาเนี่ยโอ้
เอามาขึ้นมา
ไม่กำลังเนี่ยโอ้ย
พี่แอร์
และในขณะที่พวกเรานะครับกำลัง fight กับบอสอยู่นั่นเองนะครับพวกเราเนี่ยก็ได้ตายกันไปคนละรอบนั่นเองนะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆขึ้นมานะครับนั่นก็คือ
ผมหยิบท่อแล้วมันไม่ถือท่อให้ตีอ่ะ
ใช่เหรอเฮ้ย
ท่อตายเอา
พี่พี่ก็มีมีท่อขึ้นมาว่ะ
เอาท่อท่ออะไรพี่โซแคน
อ๋อ เออนั่นแหละ <laughs> โทแกนนั่นแหละมันเหมือนท่อแหละเดี๋ยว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 
ไอ้เนี่ย เอาแล้วคืออะไรอ่ะ
เอ้าเสื้อไม่ได้ปิงด้วยนะ
ผมใช้ skill ได้เนี่ย
เอ้า พี่ฟันไม่ได้ <laughs> เกมกาก <laughs> เด็กกันนี่เองเอาเอาเนี่ยมันบั๊กจริงโก้
เออแย่ละ
อย่าบอกนะ Roblox ล่ม เอาแย่ละ
เฮ้ยโดนเกมคอมอน
ผลยางใช้ได้ หมัดใช้ได้แต่ว่า
โอ้พี่ ผม
ดาบใช้ไม่ได้ <laughs> แย่ละ
โอ้ทำไมมันตีผมวะ
หมัดก็ใช้ไม่ได้ ใช้อะไรไม่ได้เลย ยกเว้นอันที่มี
หายเลือด
skill นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปตรวจหน้าเกมแป๊บหนึ่งและตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะคิดว่าในเซิร์ฟเนี่ยมันอาจจะไม่ bug นะและในขณะที่พวกเราเนี่ยกำลัง fight กับบอสอยู่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ได้ตายลงไปนะและสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งละก็มีค่าหัวติดเย็ด เย็ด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 อ่ะอ่ะอ่ะโก้มันมันเอาอีกแล้ววะ
ผมก็มีพี่ผมเก่ง ถ้าทั้งหมด
ทุกครั้งที่เราโดนมอนตัวนี้ตีตายเราเราใช้อะไรไม่ได้เลย
อ้าวเอ้าเกิดอะไรขึ้นอีกอ้าว
เอ้า Blox Fruits เฮ้ย
อ้าว
go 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 go
อะไรอ่ะ ไม่ได้เกลียดเลย
เฮ้ย
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกมมันพังไปแล้วเนี่ยเลยพี่ว่า คืออะไรวะ ทุกครั้งที่เราตายเราจะไม่สามารถใช้ได้
ไม่พี่หรือหรือว่าเราลองเราไม่ต้องตีตัวนี้ดูป่ะเราลองสมมติว่าเราลองย้ายเซิร์ฟแล้วเราลองตีมันตัวอื่นดูดิถ้าแบบเราตัด
แต่เราลองรอให้มอนตัวอื่นฆ่าดูป่ะโอเคป่ะ
เออลองดูลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
แต่พี่ชอบท่านี้มากเลย
น่าเกลียดผมรับไม่ได้ผมไม่ได้มือรัวขนาดนั้น
เบเบดเบเบดหมุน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 
เอาเอาเมาเอาเมาหลุดไปแล้ว
และผมเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะหาเซิร์ฟที่มันไม่บั๊กนั่นเองนะแต่ว่าในครั้งนี้ผมได้ทำการทดสอบให้มอนธรรมดาตีนะครับปรากฏว่าพอผมตายลงไปเนี่ยมันก็ยังคงบั๊กอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะเอาละครับคุณผู้ชมครับและในที่สุดนะครับเราก็เจอเซิร์ฟที่มันไม่บั๊กสักทีนะครับก็คือถ้าเราเนี่ยไปเซิร์ฟคนว่างเซิร์ฟคนน้อยเนี่ยมันจะบั๊กนั่นเองนะครับแต่พอเราเนี่ยมาเซิร์ฟปกติที่มันแบบมีคนอยู่เพียบๆเบิ่มๆอย่างเงี้ยนะครับเราเนี่ยจะไม่บั๊กนั่นเองนะครับ <laughs> เหมือนโดนแอดมินแกล้งโอเคครับไหนๆก็ไหนๆละเซิร์ฟนี้บอสก็เกิดนะครับเพราะงั้นก็รับแอร์แล้วก็ตีเลยละกันโก้เปิด เปิด
อะไรยังไอ้ผมเปิดอ่ะ
เปิด เออเปิดไม่ใช่ประตูก็เปิดได้ นี่นี่ <laughs> เฮ้ยพี่พี่รู้ละพี่รู้เราควรทำไงก็รู้ปะ
เฮ้ย ทำไง
<laughs>
ทำอะไรอีกอ่ะ
และในขณะที่พวกเราเนี่ยกำลังชะล่าใจนะครับคิดว่าในเซิร์ฟเนี่ยมันจะไม่บั๊กแล้วนะครับและอยู่ดีเนี่ยมันก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือมันยังคงบั๊กอยู่นั่นเองนะและพวกผมเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยนะครับเอ้าบั๊กอีกแล้วเหรอ
อ่ะ
เอ้า เอ้า เกม อะไรนี่
มันบักอีกแล้วอะท่านผู้ชม
เอ้า ทำไงอ่ะ
ทำใจ
โกบั๊กปะ
บักดิผมเอา skill ตีน่ะ
เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วเราทำไงกับมันดี
เอา skill ตีไปเลยพี่ skill ทุกอย่างตีหมดเลยเอ้า
ไม่มี skill อะเหลือแค่นี้แหละยืด <laughs> ต่อยโอ้ไม่ได้อัพด้วย เอาดิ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 
โอเคโอเคโอเค
ยืดเอาโหยังไม่ทันยืดเลย
โอเค
นี่มันยังยืด นี่ไง ว้าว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 ตาย
เหี้ย ผล
แล้วเราจะทำยังไงดีอะโก้
ผลพี่ไม่ได้
เราต้องห้ามตายเออ
เออทำอะไรแค่นั้นแหละ
เราต้องห้ามตายใช่ปะ
ทำอะไรแค่นั้นแหละพี่
คือเข้าเกมมาห้ามตายเงี้ย
เดี๋ยวคุณว่าเมื่อกี้มองไม่ทัน
อย่า โอ้
ต้องเบ่งพลัง
โอ้ <laughs> พี่พี่ไม่ไหวละพี่เปลี่ยนเซิร์ฟก่อนละคลิปนี้นะครับเราจะมาทำ hardcore กันนั่นเองนะครับคือห้ามตายนะครับถ้าเราตายเนี่ยเราจะใช้อาวุธอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นถ้าเราตายขึ้นมาเราก็ต้องออกเกมเข้าใหม่อย่างเดียวนะครับโอ้โหแย่จัดเลยวะ <laughs> ใช้ Soul cane แบบ hardcore ก็
อยู่ดีๆก็คิดคอนเทนต์ออก
<laughs> คิดว่าจะไหวปะพี่ว่าอันดับแรกเลยเราไม่ควรตีบอสเว้ยถ้าเราไม่อยากตายเราควรไปเริ่มฟาร์ม เออเป็นไงฉลาด
ใช่
จริงๆคนปกติเขาคิดกันอย่างเงี้ยเลยก็ไม่มีใครฉลาดหรอก เราจะโง่เองก็ได้นะเดี๋ยวนะ
ตายขึ้นมาแย่นะพี่
แล้วทำไมเรือที่ทำไมเรือที่เกาะนี้มันแพงแถวะ
ตาย ไอ้พี่โอ้ดูดิเรือมารีนเหรอ
โอ้ โอ้ร้อยห้าสิบได้เรือลำนี้มาใช้เลยเออโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางนะครับกลับไปที่เกาะบากี้นะเพื่อจะฟาร์มนะเดี๋ยวเราเนี่ยใส่โค้ดคูณสองก่อนละกันนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยสิบเก้านาทีโค้ดก็
อ๋อมันเป็นเรือของมารีน อ้าว โค้ดเข้ามา ไอ้พี่คนอะไรพี่
เอ่อเอาไป
มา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 เอาให้หมดเลย
เอาไปเลยไปมีแค่นั้นพี่ก๊อฟมาแค่นี้ <laughs> ใส่ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวคอยใส่เพิ่มเรื่อยๆโอเคครับขอเดินทางกลับไปที่เกาะบากี้แล้วก็ไปเริ่มฟาร์มกันก่อนนะครับและครั้งนี้เราก็ห้ามตายนั่นเองนะเราจะไม่ไม่เหลี่ยมกันด้วยนะครับวันนี้ <laughs> เราจะเป็นคนดีนะครับ
รอเรามาแบบสุภาพบุรุษไม่งั้นไม่งั้น
ว่าแต่เกาะเกาะบากี้อู้เกือบเตลิด
เฮ้ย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 ผม
พี่ว่าพี่ว่าเราเก็บตังค์ไปซื้อฮาคิเกาะก่อนไหมโก้
ผมผมจะซื้อได้แล้วนะ
เออพี่เกือบจะซื้อได้แล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยพี่จะตายพี่จะตาย
ผมผม ไปพี่
พี่จะตายพี่จะตายพี่ว่าต้องอัพเลือดว่ะคลิปนี้ต้องอัพเลือดรัวๆเลยนะเนี่ย
อย่าละอย่าละลืมแล้ว quest
คาเว่ ลืมรับคาเว่
เออ ไม่พี่เขาไป
พี่เดินเก็บอันนี้ก่อนละกันเก็บของไปเรื่อยๆก่อน
เฮ้ย
โอเค
แหม
ซื้อฮาคิเกาะได้ละ อู้ไม่ครบพันด้วยโอเคฟาร์มก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม ขาดอีกนิดเดียวก็จะซื้อฮาคิเกาะได้ละ คือพี่มีอยู่สองหมื่นเอ้ยนี่ไงซื้อได้แล้วเดี๋ยวคอยไปซื้อแล้วกันขอฟาร์มชุดนี้เสร็จก่อน
ตอนนี้ผม เราผมด้วย
เออ ของโก้มีเท่าไหร่ของโก้มีเท่าไหร่
อุ้ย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 จะตาย
ยาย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 
ถ้าตายนี่ quest จบเลยนะพี่
คลิปนี้ค่อนข้างจริงจังนะครับเออถ้าตายนี่คือจบเลยนะครับ
ต้องเริ่มใหม่เลย
quest นี้เราก็ต้องเริ่มใหม่หมดเพราะเราต้องออกเกมเข้าใหม่นั่นเองนะ เออยากเลยว่ะ
โอ้ โอ้โอ้พี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวบ่ไหวบ่ อย่านะอย่านะ
เฮ้ยผม
เฮ้ยโก้เออนั่นแหละพี่ขาดอีกสองตัว
มันมีมันมีแบบ เออ โอเคอีกสีตัว
โอ้เยอะแต่วะ
เออโอเคเอ้ยไม่ดิมันก็เอาได้อยู่
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาเหลือแค่ตัวเดียวแล้วแท้ๆอย่าตายนะ โอเคครับ
มันเป็น เป็นรู้สึกผมปะ
สุ่มผลได้ สุ่มไม่ได้ดิพี่มีอยู่แค่สองหมื่นแปดเพราะคลิปที่แล้วเราสุ่มหมดแล้วเริ่มแล้ว
เนี่ยเนี่ยไปดู เนี่ย
หรือว่าเราจะเอาผลบากี้แล้วก็ฟาร์มที่ก่อนนี้ยาวไปเลยแล้วคอยแบบฟาร์มฟาร์มตังอีกรอบนึงไงเอาปะ
ที่แม่ง
เออพี่ว่าเราไปซื้อผลบากี้ก่อนเว้ยแล้วเราก็มาฟาร์มตรงนี้ให้ได้เงินอีกรอบนึงแล้วเราไปซื้อฮาคิเกาะดีกว่า
เนี่ยถ้าผมมีอยู่หมื่นห้าไอ้ยผมมีสองหมื่นห้า
เอาเลย <laughs> ยินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดี ไม่บอกว่า
อ้าวผมรู้ว่าผมรู้แค่ฮาคิไง
โอ้แย่ว่ะคือถ้าถ้าเราเนี่ยเก็บตังค์ถึงครบสามหมื่นแล้วก็มาซื้อ ผลบากี้ไปฟาร์มเงินอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไปซื้อฮาคิเกาะอย่างงี้พี่ว่ามันแบบง่ายกว่าไง
ไม่เป็นไรพี่ผมต้องทนใช้ผลนี้ไปจริงๆอ่ะเนี่ย
ผลโสกัง
แค่มาดอง
เนื้อก็ดีกว่าผลนี้ป่าวะ
ไม่คนได้เกี่ยวเลย
ไม่มีค่าหัวใครไม่รู้ติดด้วยในเซิร์ฟมีอยู่หนึ่งคนโก้เราไปล่าเขาไหมสุดยอด
บากีไม่ตาย
ปากี้ไม่ขาย
hardcore พี่ hardcore
hardcore งั้นเหรอ คอพอไหมลองรีตัวดิว่ามันจะหายไหมว่าดาบพี่จะเป็นอะไรถ้าเป็นแล้วก็
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยถือได้ถือได้อยู่ถือได้อยู่
โอโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเอางี้ป่ะถ้าเราใกล้จะตายเรากดรีตัวไงโก้เป็นฉลาด
โอเค
จะรีทันไหมแค่นั้นแหละ E S C R Enter นะ
เนี่ยพี่ไม่ทำเหมือนผมอ่ะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร พี่แบบชอบเป็นคนชอบชอบเสี่ยงก็
ทำไมอะ
เสี่ยงนะ นี่ไง
<laughs> ตายขึ้นมานี่ไม่ขำเลย
ไม่ขำ เฮ้ยอาจจะลองลองลองตายดูก่อนก็ได้นะก็
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่อยากเสี่ยงวะ ไม่อยากเสี่ยงเสียเสีย quest สุดที่รักของพี่ไปเนี่ยลีกสองตัว quest ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าเรารู้เหลี่ยมมันก็มันก็ฟาร์มง่ายเนี่ยเนี่ย
ไม่ง่ายเลยวะ
เนี่ย
โอ้ย
ง่ายมากเลย
นี่ไง นี่ไง นี่แล้วเมื่อไหร่ม้าจะได้วะเนี่ยโอ้โอ้โอ้เลือดจะหมดเลือดจะหมดเลือดจะหมด
โอ้พี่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  พี่
go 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 สวยสวยสวย
ระวังหลังระวังหลังไอ้มันตีผมอยู่มันตีมันเห็นผมเออ
เออนั่นแหละฮูฮู
พันธมิตรพันธมิตรพันธมิตร
ฮู เอาเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนเอาเลือดรัวๆเลยตอนนี้
โอเค เกิดใหม่อะ
hardcore จัดเลย ว่าคลิปนี้ไม่ขำเลยว่าโก้ทำไมคลิปนี้ไม่รู้สึกว่าไม่ขำเลยวะ
จริงกันเลย
เออขำไม่ออกเลยวะ
เออ ถ้าสมมุติว่าเราตื่นแล้วพรุ่งนี้แล้วมันบางมันยังเป็นอีกเหรอพี่เราไม่เรา
เฮ้ย
มันไม่มันแย่
เราจะจบแต่เพียงคลิปนี้ดาบ Soul cane จะจบแต่เพียงคลิปนี้เว้ยคลิปนี้จะเป็นภาคสุดท้ายละเราจะไม่ทำต่อมันยาว <laughs> สูงสุดของเราคือสาม อี พี แต่นี่สอง อี พี ก็พอละ ไม่ใช่แล้วขี้เกียจ
โอเค
<laughs> นี่ไง
<laughs> แค่นี้ก็ยากพอแล้วไอ้เรื่องก็ง่ามตายเจริญ
โอ้ย โอ้ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวอยาอยาอยา
ไอ้พี่ผมว่าปิดตาเล่นง่ายกว่านะ
ใช่เออก็ลองไหม
เพราะเออไม่ใช่ดิเออเออยากกว่าไม่ปิดตาเล่นยากกว่า
เออใช่เพราะมันมองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
เออ
คิดดูว่าทั้งคลิปอะยี่สิบเกือบยี่สิบนาทีอะได้มอน
เห็น
<laughs> quest เดียว โคตรอนาถ โอ้ยพี่จะตายโอเคยังรอด
โอ้ โอ้ตัวจะแตกโอ้มอนมันติดตรงนี้กันหมดเลยโอ้
โอเคสวยพี่ยังได้ mastery แล้วเนี่ย เอาโดนโดนโดน พี่ช่วยเองพี่ช่วยเอง เฮ้ยอย่าบอกนะโอ้โอ้หนีหนีทันเนอะ <laughs> นึกว่าเน่าไปละโอ้หนีทันเนอะโอเคโอเค มุดไปอยู่ข้างหลัง
อุ้ย ลืมดูเลือด
ตายตายเออ
โอ้เอ้า
ถอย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  พี่ขอแล้วกัน
เฮ้ยพี่ quest เดียวผมจะเสร็จแล้วเนี่ย ตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีให้หน่อย
อ่าโอเคโอเคโอเค อันนี้อันนี้นี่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 
เออ
เอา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 ว่าวอีกเอา
เกือบตาย
ไม่ยิงไม่ไหวละกุมุกุมุโน
พี่เราเราใช้ดวงเราสุ่มผลดีไหม
เอาเลยเจ้าเออ
เออ
แต่ผลโสกังมาเล่นนะนะ ดูดิ
ไม่ขำ
พี่พี่คิดว่าเราร้อยบาร์กี้ขายได้ไหมที่ทำไมทำไมเวลาที่เราทำคลิปที่ไรแม่งไม่ขายวะเวลาที่เราไม่ได้ทำเนี่ยมันขายดีจริงๆเลย ไอ้พวกนี้รู้เหลี่ยมเหรอรู้ดี วันนี้มันขายทั้งวันเลยใช่ปะถ้าจะไม่ผิด
ใช่วะ
ไม่รู้ว่ะมันก็ขายอะจริงๆ แล้วพอตกเย็นมามันไม่ขายเฉยเลย โอเคครับอีกสาม quest สามตัวดิ แล้วเมื่อกี้เศษอะไรกระเด็นวะนึกว่าเศษโก้ซะละขาว
ตัวแตกอะ วัยรุ่นได้ดีอยากตัวแตก
ๆวัยรุ่นตัวแตก
เอ้ยน่าเกลียดอ่ะวัยรุ่นสร้างตัว
<laughs> น่าเกลียด โก้วัยรุ่นสร้างตัว
เอ้ยจากลิงกลายเป็นขนใหญ่
<laughs> น้องโก้วัยรุ่นสร้างตัวนี่เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปลองสุ่มผลดูนะน้องรัก
ยี่
พูดคำนี้แล้วกูเลี่ยนวะพูดคำนี้แล้วขนลุกเลยและในระหว่างที่โก้กำลังฟาร์มเนี่ยผมเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เกาะลิงนะครับไม่ไม่ผมผมไม่ได้พากผมพูดไปงั้นแหละ <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหมพี่ว่าพี่คงได้พากจริงๆแหละเชื่อปะ
เกลียด
น่าน่าจะไม่ใช่แหละ
น่าจะไม่เหลือพี่ไปส่งมันจะเท่าไหร่วะลองไปดูดิ
เออ ไม่รู้ดิของพี่อาจจะสี่หมื่นก็ได้นะ มันก็สามหมื่นหกอ่ะพี่ว่าประมาณนั้นแหละไม่ต่ำกว่านั้นแหละโอเค
เออ อืม
ผมต้องใช้ สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ในการสุ่ม กดสุ่มเลย ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยผลดีอย่างนั้นก็โลเกียเลย
อ้าวคุณผิดตัว
<laughs> ผลทรายฮะ
ยี่
โอเคก็
บอกแล้วพี่ผมบอกแล้ว
นี่แหละนี่แหละอมตะอมตะละเรียบร้อยละชนะละแชมป์
ยี่แต่
และหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการกลับมาจากเกาะลิงแล้วเนี่ยผมก็ได้มารับ quest นะครับเป็น quest ที่สองนั่นเองเพราะปกติเนี่ยผมเนี่ยจะทำการรับ quest หน้าเกาะนั่นเองนะครับเพราะว่าหน้าเกาะเนี่ยมันมันตีไม่ค่อยโหดนะครับเทียบกับหลังเกาะแล้วเนี่ยคนละชั้นเลยแต่ตอนเนี้ยผมมีสายโลเกียนะครับก็เลยมาฟาร์มหลังเกาะแล้วก็ให้โก้ฟาร์มหน้าเกาะไปนะครับและตอนนี้ก็รู้สึกว่าฟาร์มได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่ามอนไม่สามารถตีเราเข้านะผมก็จะฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้นะครับจนถึงเลเวลหกสิบห้านะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเกาะนั่นเองนะครับพอเปลี่ยนเกาะไปมอนจะได้ตีเราไม่เข้านั่นเองและในขณะที่ผมเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่นั่นเองนะครับโก้ก็ได้ทำการเดินทางไปที่เกาะลิงต่อจากผมนะครับเพื่อที่จะไปสุ่มผลนั่นเองและผลที่โก้ได้ออกมานั้นก็เป็นผลที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับนั่นก็คือผลแมกมานั่นเองนะครับถือว่าโชคดีเหมือนกันนะวันนี้นะก็ได้ผลโลเกียกันทั้งสองคนเลยนะครับก็ถือว่าโชคช่วยไปละกัน
โอ้
ผลอะไร
กิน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 
ผลไฟแน่เลยดูจากทรงละ
เฮ้ยพี่ ไม่ใช่
บาเกีย
ใช่ดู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 เดี๋ยวเอ็กเอ็กเอ็กไลดูหน่อย
ผลแสง
ไม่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 
ผลน้ำแข็ง
ไม่
มันต้องเป็นสายโลเกียแน่เลยเว้ยใช่ปะ
โอ้ทีนี้ชิวๆแล้วสบายแล้ว
โอ้แมกมาโอ้โอ้พี่ว่าแล้วต้องเป็นแมกมาจริงด้วย
โอเค ได้แล้วพี่ผมรู้สึกว่าผมผมผมจะสบายมากเลยพี่ตอนนี้เรามีส่วนโอเคแล้ว
skill มันเป็นยังไงวะอ๋อเป็นงี้เหรอ ไม่เคยไม่เคยใช้ผลตอนที่ยังไม่ตื่นไงปกติใช้แต่ตอนตื่นละ
อืม ทำไม
ผลมันกากเกิน <laughs> ตอนที่ไม่ตื่น <laughs> พี่เลยไม่ใช้ไปผ่านมาสักพักใหญ่ๆนะครับในขณะที่ผมเนี่ยกำลังเดินทางออกไปที่เกาะทะเลทรายนะครับเพื่อที่จะไปฟาร์ม quest ต่อไปนะครับอาลองเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมาเฉยเลยนะครับผมก็เลยจำใจที่จะต้องไปตีอาลองก่อนนะเพราะนานๆทีเนี่ยเราจะเจอกับอาลองนั่นเองนะครับในเวลาแล้วก็ ในเวลาของเรา
เออ ในสุดก็เจอมึงแล้ว
จะรอดเราตายนะ แต่ว่าเราถ้าเราตายเราก็จบเลยนะก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยแอบใช้ผลไหมก็เอาเอาผลเอาหมัดต่อยเออแอบเลยเนี่ยคนดูไม่รู้หรอกเชื่อพี่
ไม่เหลือเลย
เราพูดกันอยู่สองคนไม่มีใครรู้หรอกจริงๆ
กดดิสไล
<laughs> ปิดไมค์ให้ปิดไมค์เซิร์ฟเวอร์ให้คนดูไม่รู้หรอกเชื่อพี่
ไม่เหลือ
นี่ไง
ผมกำลังมาด้วยความเร็วแสงพี่ผมผมไปเติมเร็วๆมาพี่รู้ป่ะ
ไม่รู้เฮ้ยจะรู้ได้ไงวะ เติมไอดีอย่างงี้เลยโอ้โอ้
อ่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดว่าตายแล้วมันไม่ไม่ bug อะ <laughs> โกโก้โก้ให้พี่ออกเซิร์ฟเข้าใหม่เออ
เออเร็วเร็วเร็วพี่เซฟป่ะ
เออโอเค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 รีบรีบมารีบมาดิ
พี่เซฟป่ะ
มาก่อนดิ
มาเร็วมาเร็ว
พี่ตีมันเลือดเลือดเหลือน้อยพอสม ลดลดลดพอสมควรเลย โอเคโอเคโอเคพี่รีตัวก่อนฉันมาแล้วกลับมาจากความตาย
โอ้โอ้นี่มัน
นี่ไง
พี่พี่ตีเสร็จพี่อาจจะได้มาสเตอรี่ก็ได้นะ
อู้ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายอ่ะเฮ้ยโก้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 แอร์ไลน์แอร์ไลน์ ทำไงดี จริงๆนะถ้ามันไม่ bug นะป่านนี้เราคงแบบบวกกันกระจายแล้วเว้ย <laughs> แย่ละก็โอ้ <laughs> เอาก็ไม่ bug เอาพี่ bug ทำไงอ่ะ แล้วมันฆ่าดิ ฆ่าฉัน ฆ่าหน่อยเร็วเออ
เออลืมไป
ตียี่ตีไม่โดนนะ แย่แล้วว่ะโก้ แย่แล้วมันหยิบไม่ขึ้น
คุณบ้าวะ
ทำไงอ่ะ ฮัลโหลเฮ้ยเราอาจจะแบบเก็บของเข้ากล่องแล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่ได้นะ ปึ๊บ
เออมันตีพี่ปีนั่นนะ
เฮ้ยนี่ก็ตีจังเลย คือเราต้องหาคนมาช่วยเปล่า ไม่ได้ว่ะโก้พี่ต้องออกเซิร์ฟเข้าใหม่อีกละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณ มอน เจ็บ
เอ้าทำไมโก้โก้ไม่ bug เหรอ
ไอผมผมไม่ตาย
ไม่ต้อง
แอะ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 
จริงๆนะน่าจะให้พี่ไปฟาร์ม
แอะ
mastery ก่อนสักหนึ่ง
เฮ้ยถ้าพี่ออกเข้าใหม่มันก็ damage หายนี่
ใช่เหรอเออใช่เหรอแย่ละ แย่แล้วก็
โคตร hardcore
พี่ว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งวะ
โคตร hardcore พี่
hardcore
พี่
เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งวะโก้
เออเราต้อง
เราต้องเล่นแบบนี้ step เว้ยโอ้ยเฮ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 ้ยอย่าทำแบบนี้พี่ไม่ชอบ <laughs> อย่าทำแบบนี้พี่ไม่ชอบนี่เอามันดิเอามันดิเอามันดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้
ต้องดูไอ้ skill นะเป็น skill ล็อกไง
พี่รู้ละพี่รู้ละพี่ควรทำยังไงดี <laughs> ปืน
เอาหนังสติ๊กผีมันตาย
ปืน ฟินล็อก นี่ <laughs> ฉันมาแล้ว
เอ้ยไม่ได้เอาปืนนะ
เฮ้ยได้อยู่ เฮ้อดีนะอุ้ย นี่ มาดิ นี่ ฟินล็อก นัดละยี่สิบ
โอ้ยพี่
ขอจิ้มหน่อย
เอาดาบตีละ
โก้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 
เดี๋ยวชีวิตพี่ไว้พี่ต้องขอบคุณผมละ
จิ้ม ทำไมชีวิตเรามันรันทดขนาดนี้วะ
ไม่ไม่
โอ้โอ้โอ้อย่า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 
เอาทำจุด เออพี่ต้องเข้าไปตีใกล้ได้หว่าเอาไงดีวะ
นี่ ปากของคมคม ไม่รู้อ่ะพี่ยากกว่าโก้อีก คือโก้ยังมี skill ไงแต่พี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีแค่หัวกับหัวมีแค่ตัวกับหัวใจ
คือพี่ห้ามตายด้วยว่ะตอนเนี้ย เออตีไปเรื่อยๆพอมันใกล้ตายพี่คอยใช้ดาบแล้วกัน เฮ้ยโก้
เออ
บักปะ
ไม่ปะ
เฮ้ยทำไมโก้ไม่บักวะ เฮ้ยพี่บักอยู่คนเดียว
กลับมาแล้วสินะ
ไม่น่าแย่ละ
โอ้ พี่ผมก็สามารถตีมันสบายใจแล้วพี่
ใช่เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็น
ไม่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 เป็นหรอกื
อ ม
ถ้ามันเป็นผมก็
อืมเฮ้
ไม่อยากเพิ่ม
ย
พี่ยังไม่โดนฟาดหัว
นี่
ตาย
ลากหัวคม
เออพี่ตายที่พี่
ๆลาก
เออลืมไปมีพี่มี skill ดาบ พี่อย่าอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ตอนนี้ ไอพี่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 
ไกลแล้ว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 โก้
ตาย พี่เอา
ยังไงโก้ยังไงโก้ไม่เป็นไรอยู่แล้วโก้บวกเลยทุ่มเลย
เออพี่อะไรตีทำ damage ไปเสร็จเดี๋ยวผมฆ่ามันเอง
แทงเลยแทงเลย
เออนี่แหละแทง
เอาเอาพี่ตาย แย่แล้วโก้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมา
อย่าอย่าออกอย่า
หายหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่บักไม่บักหายหายบักแล้ว
เอาผม
บวกเลยบวกเลย
เอาผมบักแทน
บวก
ผม
I'm come back เอาโก้บักแทนเอา <laughs> แย่แล้ว แย่แล้วก็ เอ้ยเอาตาย
ผมตีไม่ได้
อย่าบักอย่าบักขอร้องโอเคไม่บักไม่บักไม่บัก
โอ้ย
กูใช้แค่ skill ดิ เอ้ยตายแล้วมันตายแล้ว
กูไม่ได้ด่า
ขึ้นแค่เนี้ย
ได้ด่า
เอาได้ดาบเบอร์
เออ
โอ้โกงว่ะอุตส่าห์ตีตั้งนาน ได้ skill มาหนึ่ง skill skill โคตรโสกังเลยโอเคครับตอนนี้ผมถึงเกาะทรายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองใช้ skill ของดาบใหม่เลยแล้วกันไม่ใช่ skill ดาบใหม่ดิ skill ใหม่ของดาบนะครับ เพิ่งได้ skill แรกอ่ะอันนี้จริงนะครับผมโอเค ส่วนโก้ก็ฟาร์มอยู่ที่เกาะบาร์กี้ต่อไปนะครับรอให้เวลหกสิบคอยเปลี่ยนเกาะตามผมนะจริงๆโก้ฟาร์มเกาะบาร์กี้ถึงเวล อ่าหกสิบห้าดีกว่าเผื่อๆไว้เดี๋ยวมาที่เกาะนี้จะตายฟรี อืมทิม คือไอ้ skill ของ Soul cane เนี่ยมันทิมแล้วมันโดนหมูนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันไม่โดนหมูนะสรุปคือมันโดนหมูด้วยถือว่าสุดยอดไปเลย ตอนนี้โก้เวลเท่าไหร่ละ
ห้าสิบหก
สิบหกเท่าเดิมเลย
อ่ะกำลังฟาร์มอยู่ไง โอเคก็เอา
สบายวะสบายสบายเลยดีละที่พวกเราได้ผลโลเกียมาใช้ <laughs> สมไปได้ผลระเบิดมานั่งร้องแน่เลยเก็บเงินโคตรนาน โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มต่อนะครับเพื่อที่จะซื้อฮาคิเกราะนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมจำไม่ผิด
อ่านี่แม่งได้ดาบเฉยเลยอะพี่
เยอะอย่าแอคอย่าแอคเยอะอย่าแอคเยอะ
ดวงดวงช่าง มันกำลังขับเรือสปีดโบ๊ทไป
<laughs> สปีดโบ๊ท อย่าบอกนะ
เออสปีดโบ๊ทผมไป
อย่าบอกนะว่าไอ้คันนั้นน่ะ <laughs> พี่ว่าแล้วมันจะเป็นคันนั้นจริงๆด้วย โอเคซื้อเลยละกันเพิ่มประสิทธิภาพ สองหมื่นห้าพัน เรียบร้อยโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าดึกแล้วนะครับไม่อยากแหกปากเสียงดังนะครับเอาจริงๆอ่ะเราจัดตอนเช้าก็ได้แต่ตอนเช้าโก้ไม่อยู่ครับโก้ไปเรียนนะส่วนผมก็นั่งเหงาๆอยู่ใน Discord คนเดียวนะครับประมาณนั้นสำหรับใครที่ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับอยากจะเข้ามาคุยกับผมเล่นเกมกับผมก็สามารถเข้า Discord ผมได้นะครับลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้ที่สำคัญฝากซื้อเสื้อผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเลิกหมุนสักทีเถอะ เทสดี เทสดี ไม่เกลียด